นี่ครับเห็ดสองตัวคู่ครับ เห็ดตัวดีครับ ได้ยี่สิบตัวแล้วโลแล้วครับ นี่ครับ ตกด้วยชิงเหลียวครับแล้วก็สปรินครับ นี่ครับ ตัวใหญ่ๆครับนะ ตัวเหลืองๆใหญ่ๆครับ เห็ดประมาณ สิบสิบห้าตัวโลครับนี่ครับใหญ่ครับ กุเลาก็พอมีตัวครับ โทษนะพี่ นี่ครับกุเลา ใช้กุ้งกุ้งชิ้นตกนะครับ ทำการอ่อยปลาครับ <laughs>